รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่คือร้านข้าวปุ้นโฮมฮักที่จังหวัดร้อยเอ็ดในตัวเมืองอะนะอยู่ใกล้ๆประปาจังหวัดก็คือคุณหมอเนี่ย คุณหมอนพรุษคือคิดทำร้านอาหารแต่นี้คำว่า home หมายถึงอะไร home ก็หมายถึงบ้าน ภาษาอีสานก็คือหมายถึงการรวมกัน ใช่ไหม hug หมายถึงอะไร hug ก็คือภาษาอังกฤษคือการกอด hug ภาษาอีสานก็คือรักกันความรักความอาทรความห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นคือความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นจากที่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อาหารที่ดีมีประโยชน์กินแล้วเป็นยาเป็นการกอด ให้ทุกคนอยู่ในสุขภาพที่ดี หิวก็เลยคิดว่าไปหาครัวอยากกินอ่อมหวายแกงหวายนานมากไม่ได้กินเดี๋ยวจะคือแบบ อยากไปดูอ่ะไปดูซิหิว
ถึงขนาดต้องบุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันร้อนมันหิวอ่ะ หิวนานแล้วอ่ะเป็นยังไง แกงหวายกินไป
ระวังเหนียมทิมบ่
เอ้าอันนี้เป็น
บ้องที่เราไปตัดมาไง
อ๋ออันที่เราไปตัดเมื่อกลางวันนี่นะโอ้ยได้ปะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวนะ บัดนี้ แล้วบัดนี้ตัดไว้ได้แล้วสิเอาไปใส่ เนี่ย ฉันได้แล้วเอา ใครก็ถากเขาทิ้งหมดถากทิ้งหมด เอาแต่มันนี่ก็เป็นยังสี่บัดเดียวนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แม่นมาจ่ายอย่างนี้บอก
อ่ะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
เหรอ
เอาอีกแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้อ่อนแล้วตรงนี้อันที่มันส่วนแก่เราจะไม่เอา
ไม่อ่อนแล้ว อันนี้
ไม่ต้องเลยตัดทิ้งเลย
นะฮะ
เพื่อให้ลูกค้า
อ๋ออันนี้มันแก่เนาะอันนี้ไม่เอาเนาะ
เคี้ยวแบบละอ่อนละอ่อนสักหน่อยนะ
โอ้ เอ้ย
เคี้ยวละอ่อนละอ่อนนะครับแต่ผมชอบเคี้ยวแก่ๆครับ
กรึบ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  อันนี้คือหน่อหวานต้องแช่น้ำเพื่อไปให้มันดำไม่ให้มันดำนะคะแช่น้ำ หอมแดงค่ะสับกระโปกกระโปกกระเป๊ก ต้องสับให้ละเอียดมันบ่แม่ โอ้คุณค่าทางอาหารเหรอแต่สำหรับหมอพืชแล้วนะตัวนี้คือมันจะช่วยเรื่อง ปรับสมดุลในร่างกายแล้วคือลดความร้อนในร่างกายเราได้อันเนี้ยที่สำคัญทำให้ระบายได้ดีน้ำย่านางเนี่ยนะฮะถ้าเราปั่นเนี่ยมันก็ได้แค่ขาด มันก็จะทำให้มันขาดคือแบบใบขาดเฉยๆสารอาหารสำคัญก็จะได้ไม่เท่าที่ควร สารสำคัญอะไรอย่างเงี้ยตัวน้ำยาเองก็จะออกมาน้อย แต่ว่าถ้าเราคั้นขยี้ขยี้ขยี้มันจะออกมาหมดเลย เราจะได้ทั้งคลอโรฟิลจะได้ทั้งสารสำคัญที่อยู่ในน้ำยานาง เป็นยาฤทธิ์เย็นค่ะ ที่สำคัญฤดูกาลเนี้ยไข่มดแดงมันมี เขาก็มาแกงใส่ไข่มดแดง ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบว่ามันเป็นวัตถุดิบในชุมชน
ปากมันกวางๆแน่
แม่ได้ไข่มดแดงมาเห็นแม่มีผักหวานว่านไปแย่มาไปแย่ไข่มดแดงอยู่บ้านบึงงามพุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะลงช่วยหนูหน่อยลง
หามาเองอะ
ลงไม่ไหวแล้วลงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตอนแรกน่ะแม่ว่าแม่สิแกงผักหวาน หมอพืชบ่อยากกินก็เลยว่าสิกินมก้นี่บาดนี้เครื่องปรุงนี่
โอ อันนี้แซ่บก็แจงเด้อ
แซ่บกว่า
แซ่บก็แจงหมก
ยากวะ
ห่อหมกบ่ยาก
ยากวะ บัดนี้
สูตรเครื่องปรุงก็คือซ้ำ
เครื่องปรุงก็มีแม่มีกระเทียม
จ้า
หอมแดง แล้วก็บักพริกแห้งใครกินเผ็ดก็ตามใส่เอา
จ้าพริกแห้งตามใจชอบ
ก็ใส่กะปิ คือใส่กะปิ
กะปินี่ใส่ให้มันหอมขึ้นรสชาติหอมปลาร้าก็ใส่ใส่ปลาแดกก็ใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้คือใส่ให้มันขึ้นรสชาติ
ใส่ปลาแดกบ่ ปลาร้าก็ใส่
หอม
น้ำตาลทรายแดง
จ้าตาลทรายแดง
ชิมกระเทียมปลอม หวาน
หวานบ่ขันขมบ่แม่นน้ำตาล
หวาน หวาน อันนี้เกลือ
อันนี้เกลือ
ชิมเหมือนกัน
เข้มเข้มบ่ ขันบ่เข้มบ่แม่นเกลือ
เค็ม บ่มีผงชูรส
บ่มีค่ะ
บ่ใส่บ่
บ่ค่ะ
สิแซ่บหรือ
แซ่บค่ะนี่ตัวแซ่บนี่ตัวแซ่บค่ะนี่แซ่บค่ะ
อ้าวเหรอร้านข้าวปุ้นโฮมฮักไม่ใช่ผงชูรสเลยแต่รสชาติอาหารดีรสดีอ่ะ นัวนัวแซ่บไม่ได้ ใช่คันแซ่บก็คือมันแซ่บแซ่บก็คืออร่อยทั่วไปแต่นัวคือมันกลมกล่อมมันละมุนเนี่ยเข้าใจปะ เริ่มค่ะแม่ ไม่เริ่มตั้งไหน นี่ครกกับสากกับสากกับเบือ
ตัว
หัวตะไคร้ หัวตะไคร้
หัวยิงไข่บันเฮาเด้อนี่เด้
หัวขิงไข่
อ
หนูจะเด็ดผักหวานรอแม่แม่ก็ทำของแม่ไปถามไปด้วยเลยคุยกันไปด้วยเอาแต่อ่อนๆเนาะ เด็ดค่ะเอาอ่อนๆค่ะแม่บอก นะคะ หูดออกก้อนนั่น นะ หูด ไปเฮ็ดของเจ้าของไปเฮ็ดของเจ้าของ
มันสิง่ายกว่ากัน
เฮ็ดแล้วบัดนี้กันเนี่ย
โอ้ ย
เราหอมแดงกระเทียมใส่บ่ใส่ตอนไหน
เอาไปเอาสอนก็ได้บายบาย
ไปไหนเนี่ย
ช้อนไม่มี อุปกรณ์ไม่ครบ หมอพืชก็ได้ไข่มดแดงเขาก็จะเป็นตัวอ่อนเป็นไข่เป็นตัวก่อนจะไปเป็น ตัวอ่อนของมดนะฮะ มีโปรตีนสูงค่ะเขาบอกเป็นยาบำรุงนะบำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงหัวใจเขาว่ากันว่านะผักหวานก็เป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงเป็นผักที่แบบก็มีประโยชน์สูง ยูริกก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะครึ่ง
ใส่เกลือใส่อะไร
เกลือ
เกลือ
กะปิ
กะปินี่ก็ใส่ให้หอมใช่ไหมไม่ต้องปิ้งใช่ไหมคะหรือปิ้งแล้ว
ไม่ต้องปิ้งเพราะว่าเราจะได้ไปนึ่งทำความร้อนให้หอมขึ้นมา
เอาแหลกแค่ไหนคะ
เอาพอบุบๆนี่แหละ
เอาพอบุบๆใช่ไหมแบบไม่ต้องละเอียดมากใช่ไหมคะ
จ้ะ ไม่งั้นเวลาเคี้ยวมันจะไม่โดนมันจะไม่หอม
เอาเราทำอะไรนะอ๋อเวลาเคี้ยวมันจะโดน
ยำมันที่ว่าถือกับของเครื่องปรุง
คือว่า
<laughs>
ถ้าเคี้ยวแล้วมันจะไม่โดน
อะไรนะ
เออ
เพราะนั้นเคี้ยวจะไม่โดนก็คือว่า
ถ้าเคี้ยวแล้วจะไม่โดน
ไม่อร่อย
อ้าวเราเคี้ยวอย่างนี้เลยคุณแม่
โดนเครื่องเทศโดนเครื่องปรุงโดนเครื่องปรุง
อ๋อหมายความว่ากินให้ถึงเครื่องถึงขิงถึงข่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเคี้ยวแล้วมันจะไม่โดน
เอ อเครื่องปรุง อย่านะอย่านะหมอพืชอ่ะเวลามาอีสานอ่ะ
เอาลองใบตอง
มีความสุขมากได้พูดภาษาอีสานหมอพืชชอบเป็นคนอีสานน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
ก็ได้แค่นี้ครับ
น ไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่ายกระบวนการเยอะไง คือเครื่องปรุงเขานะ ทำไมถามเขาว่าทำไมไม่ใช้พริกสดไอ้พริกสดเขาบอกมันเหม็นเขียวใช้พริกแห้งมันจะหอมเห็นไหมเขามีเทคนิคของเขา
ผู้ใดสิไปเอาปลาไหลแม่หั่นบันบ่ได้ลืม
ปลาร้ามาแล้วเสกได้เสกได้เสกได้ดูเคย่าก่อนนะเคย่าก่อนนะเคย่าเคย่าเคย่า เขย่า อ๋อเป็นปลาร้าต้มสุกนะคะคุณขาแม่กะไม่ได้เป็นสูตรของแม่อันบ่
3 จ้ะ
อ๋อเป็นสูตรของคุณแม่นะคะโอเค อันหนูซิมในเปลี่ยนได้บ่
เอาลีดอยอร่อยไหม
แม่มันพอดี
ขาดอะไร
มันเข้มอำลำมันนัวนัว
อำลำ
ก็ต้องทำอย่างเลยนัวนัว
ไข่ไก่ใส่ให้แทนผงฟูคนอื่นเขาใส่ผงฟ
อู่า
นี่ไม่ใช้เลยใช้ไข
อืมไม่ใช้แป้ง่
ไข่ไก่ก็ไข่ไก่อารมณ์ดีไข่ไก่อินทรีย์ไร้สารพิษนะคะแม่โขกปิ๊บเอาเครื่องปุ๊กใส่ปั๊บแล้วก็เอาไข่ลง
อ่า
ไข่ลงแล้วทีนี้จะเอาอะไรต่อคะอันดับต่อไปเอาผักหรือว่าจะเอา
ผักค่ะผัก
ผักแต่ว่าหมอพืชเสียดายหมอพืชก็เลยเอาอันนี้เนาะเช็ด ใบมะกรูดใส่ด้วยพร้อมไปเลยใช่ไหมคะ หอมกับไอ้นี่ใส่พร้อมกันเนาะใบอีตู่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตู่ก็เหมือนกัน
อีตู่ก็เหมือนกันเนาะ
ตู่ก็ใส่
ใส่นี้ด้วยใส่นั้นด้วย
นี้ด้วยใส่นั้นด้วยลอง
มันก็ดูง่ายๆนะแม่เนาะก็ต้องสมมติว่าเป็นสมุนไพรหมดเลยเป็นผักบ้านๆเป็นสมุนไพรเนาะ
ทีนี้ไข่มดแดงโรย
ใส่ แดง ใบตองก่อนจะเอามาก็ไปตั้งตากแดดก่อนใช่ไหมแม่เพื่อจะให้มัน
แดดก็ได้นึ่งก็ได้
หนึ่งฆ่าเชื้อสองทำให้ตองมันอ่อนสามารถจะแบบพับได้อะไรได้เนาะ
ได้ไม่แตก
อ๋อมันจะได้ไม่แตก
มีตัวรองครับ
อ๋อ วันนี้นะมีความสุขเห็นอาหารหน้าตาน่ากินมากแต่ว่า ก่อนใดๆแล้วเนี่ยรู้จักกับเจ้าของก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยทำไมมีการมองแรงกันอุ้ยอุ้ยมี
สวยกว่าฉัน
โอ้ย
ดูแบบ
นิดนึงค่ะ
รูปทรงองค์เอวนางได้มากหน้าตาสวยจิ้มลิ้มตาคมปากนิดจมูกหน่อย ตักตักค่ะ
อย่ามาเป็นกิ๊ก
คุณตักนี่เป็น ภรรยาของคุณหมอนพรุตนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านข้าวปุ้นโฮมฮักด้วยความที่เราเกิดความต้องการสูงความอยาก
ค่ะ
กินอาหารบ้านๆนะ
จ้ะ
อาหารพื้นบ้านไม่ใช่ปาเก้นะอาหารพื้นบ้านจริงๆก็เห็นเมนูของตั๊กอะบอกว่ามีอ่อมหวายใส่ไข่มดแดงนะมีหมกไข่มดแดงใส่ผักหวานมีซุปบักมี่มีขนมจีน อะไรนะ
น้ำยาสี่ภาค
ขนมจีนภาคไทยภาคลาวเนี่ยเหรอ
มีหลายๆภาค
ภาคอีสาน
อีสาน
เหนือ
เหนือ
ใต้กลาง
ใต้กลางค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือหนึ่งในเมนูที่เราชอบ Amazing แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจ อันนี้คือแกงอ่อมหวาย
เดี๋ยวนะคะก่อนที่จะกินแกงอ่อมเนี่ยที่จะให้ได้รสชาติที่สุดอะ หมอพืชต้องชิมเนี่ยค่ะชิมนี่ก่อน มันคืออะไรคะ
วายเหรอไม่ใช่ไม่มีกลิ่นมา
ไม่ใช่
ชิมก่อน
ยังไงคะ
ฝาดนิดหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยมาก น้ำหมักเม่า
ค่ะ
เป็นน้ำที่ทำจากหมักเม่าเป็นผลไม้พื้นบ้านเรา เป็นหมักเม่าเป็นเบอร์รี่
ค่ะ
อันนี้คือกินช่วยย่อย
เพราะฉะนั้นคือ
กินก่อนอาหาร
ต้องกิน
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารสักนิดนึง
ก็จะทำให้ เจริญอาหารได้ดีทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าว่า เห็นน้ำลายมันไหล อันนี้คือ
ก็ใช่ไงคะเพราะว่าดร.ดื่มน้ำหมักเม่าไปแล้วเมื่อกี้
อันแน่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 
ทีนี้ก็ต้องเป็น
อันนี้คือ
แกงอ่อมหวายใส่ไข่มดแด
แกงอ่อมหวายนะฮะ ใส่ไข่มดแดง
ง
เดี๋ยวชิมก่อน นัว ขมๆนิดๆแต่ไม่ก็ไม่มากอ่ะอร่อยอร่อยเลยนัว มันกรุบกรุบไข่มดแดง หอมผักหอมผักอีตู่
จริงๆแล้วแกงอ่อมหวายเนี่ยมันจะมีฤดูกาลของเขานะคะ จริงๆไม่ได้หากินได้ง่ายๆ ถ้าเป็นฤดูกาลเนี้ยก็ที่มีไข่มดแดงอ่ะหวายก็จะมีฤดูกาลนี้ก็จะมีไข่มดแดงมีผักหวาน เราก็จะสามารถเอามาทำเป็นเมนูตามฤดูกาลของทางร้านได้ค่ะ
อันนี้คือห่อหมกผักหวานใส่ไข่มดแดงใช่ปะ แม่บอกสูตรคุณแม่เอง
เรื่องห่อหมกเนี่ยต้องเป็นแม่เลยค่ะ ต้องเป็นคุณแม่เลย หมก ต่างๆนานา
นัว ตอนแรกนะชิมอ่ะยังมีเค็มนิดๆก่อนที่จะเอาไปย่างไฟอันนี้แม่เขาห่อเสร็จปุ๊บนะเขาก็ไปย่างไฟนะกรุบกรุบไข่มดแดงแล้วก็หวานผักหวานหวานเลยหวานผักหวานนะฮะหอมกระเทียมหอมตะไคร้ที่มันโดนไฟอ่ะ ใบตองอ่ะ
ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมของ อาหารอีสานนะคะ
มากินอาหารร้านนี้นะโฮมฮักข้าวปุ้นโฮมฮักอ่ะ มันเหมือนกับว่านึกถึงตอนเราเป็นเด็ก และอีกอย่าง อาหารทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไป มีหวายจากชุมชน เพื่อเอามาทำอาหารที่ไม่อาบยาพิษให้กับทุกคนได้กินเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายดี ห่อหมกผักหวานใส่ไข่มดแดงทุกอย่างก็คือเป็นไร้สารปลอดสารไม่มีพิษเนี่ยมันเป็นการสร้างคลังอาหารโลกที่ไม่อาบยาพิษจริงๆข้าวปุ้นโฮมฮักเองก็ตระหนักถึงเรื่องนี้การสร้างอาหารที่ไม่อาบยาพิษให้ทุกคนได้กินนะ
ก็แน่นอนค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ยังไงร่างกายเราก็ happy อยู่แล้ว เราทำกับข้าวเนี่ยเราก็คิดว่าเราทำให้ตัวเองกิน เราไม่ได้ทำให้ลูกค้ากิน ก็คิดว่าลูกค้าก็คือคนในครอบครัว
มา เพื่อชาติบ้านเมืองและตัวเราเองมาเชียร์ส
สุดยอดมากเลยค่ะ
รสชาติดี มีน้อยอ่ะ ที่นี่บรรยากาศของร้านใช่ไหมฮะอบอุ่น เหมือนกินข้าวที่บ้านสบายๆชิลๆที่นี่มีน้ำส้มอร่อยอร่อยทานมีน้ำหมักเม่า น้ำหมักเม่าไวน์หมักเม่าเป็น signature ของที่นี่ข้าวปุ้นโฮมฮักเนี่ยฮะ แม่ครัวแซ่บเวอร์ แม่ครัวแซ่บ อาหารน่ะมันนัว นั่นแหละ
คุณหมอสวยไหม
คุณหมอ ทั้งสวยทั้งเก่งสมองสุดยอด
จริงเหรอ จริงเหรอคุณหมอสวยสวยขนาดไหน
ทั้งสวยทั้งเก่ง
ทั้งสวยทั้งเก่ง
สวยสวยคุณหมอนี่สวยมารอบไหนก็มองแล้วสวยขนาดเดินยัง
อืม
เป็นธรรมะเลย
เดินจะเป็นธรรมะ
นิ่งไงเขาเรียกว่าเดินธรรมะ
อ๋อ
คำว่าธรรมะคือเดินเดินเร็วอยู่แต่นิ่งจิตจะนิ่ง
เดินนี้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยจะไม่แล้วครับ